สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวกรกฎจะมีความมุ่งมั่นนะคะ มีพลังในเรื่องของการงาน การเรียนนะคะ คุณจะมีความสามารถแล้วก็ความรู้รอบรู้ในสิ่งที่เรียนนะคะ หรือว่ารักในหน้าที่การทำงานการเรียนของตัวเองมากขึ้นค่ะสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะมีความก้าวกระโดดในเรื่องของการทำงานนะคะ บางรายอาจจะมีแผนเรื่องของการ นอกจากทำงานประจำแล้วอาจจะหาอาชีพเสริมนะคะ หรือบางรายที่ทำธุรกิจมีกิจการส่วนตัวนะคะ ก็อาจจะมีแผน ที่จะหาช่องทางหรือว่าเปิดตัวสาขาเปิดตัวสินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ การค้าขายนะคะ นำเข้าส่งออกก็เหมาะนะคะ ใครที่อยากจะนำสินค้าต่างประเทศเข้ามาขายนะคะ รวมทั้งการค้าขายออนไลน์ต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จได้รับข่าวดีได้รับผลตอบแทนอย่างที่ตั้งใจนะคะ ท่านที่มีงานประจำนะคะ จะได้รับข่าวเรื่องหน้าที่รับผิดชอบนะคะ อาจจะมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงให้ได้รับผิดชอบให้ได้โชว์ฝีมือมากขึ้นนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็มีเกณฑ์ที่จะวางแผนเรียนต่อเทคคอร์สนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งมีผลการเรียนที่ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับโชคลาภความสำเร็จ อาจจะมีโชคลาภฟุกๆนะคะ ได้เงินโบนัส เงินก้อน เงินค่าคอมมิชชั่น ได้ผลตอบแทนที่ตั้งใจที่รออยู่นะคะ เรื่องของสุขภาพถือว่าแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ ชาวกรกฎจะมีความเข้าใจในตัวเองมากขึ้น มีการจัดสมดุลกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ใครที่อยากมีบุตรก็มีเกณฑ์มีบุตรในสัปดาห์นี้ ท่านที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีเรื่องของความรักเข้ามาอาจจะหลากหลายนะคะ อาจจะยังต้องดูใจหลายๆคนนะคะ ก็เหมาะที่จะใช้ความรู้ความสามารถมองหาคู่นะคะ อาจจะยังไม่ได้ลงหลักปักฐาน อาจจะมีคนคุย หรือเป็นช่วงเวลาแห่งการโปรยเสน่ห์นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะเด่นเรื่องการงานการเงินร่วมกันนะคะ จะมีข่าวดีในครอบครัวในเรื่องของทรัพย์สิน การโยกย้ายนะคะ หรือการให้กำเนิดบุตร การตั้งครรภ์ การแต่งงานค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ